ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยก็คือสวนทุเรียนอยากให้มาดูมากๆค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าสวนเนี้ยตั้งอยู่ที่ไหนนะคะแล้วมีทุเรียนพันธุ์อะไรจำนวนกี่ต้น
ทุเรียนนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะมีอยู่สองร้อยสองต้น มีผลผลิตอยู่หนึ่งร้อยหกสิบต้นค่ะ
อันนี้เป็นหมอนทองหมดเลยใช่ไหมคะ
หมอนทองหมดเลยค่ะ
<coughs> ยังไงอะคะถึงถึงได้ใช้ก็อาจารย์บัญชาก็แนะนำเหมือนเดิม
อาจารย์แนะนำค่ะทีแรกใช้มังคุดก่อนแล้วก็ทุเรียนถึงกำหนดห้าปีค่ะปีนี้ก็เลยจะไว้ลูก
อืม อ่าฮะ ค่ะ
ก็เลยอาจารย์แนะนำหลักการใช้ช่วงทำใบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงทำดอกทุเรียนไม่ได้ทำสารนะคะทุเรียนสาว
อ่า อ่าเป็น
ปกติทุเรียนสาวเขาต้องทำสารกันแต่ปีนี้ไม่ต้องทำใช้คู่หู
อ๋อ จริงๆแล้วการทำสารนี่หมายถึงคือการดูแลง่ายหรือว่าบังคับให้เขาออกอะคะ
การทำสารบังคับให้เขาออกดอกค่ะ จ้ะ
อ๋อแต่นี่คือเราไม่ได้บังคับเลย
ไม่ต้องบังคับค่ะ
แล้วยังไงคะอาจารย์แนะนำในเรื่องของการใช้กับทุเรียนยังไงบ้างคะ
คือแรกๆนะครับพี่บอกเป็นทุเรียนสาวมันจะออกมันจะออกลูก
ค่ะ
ได้ไหมนะครับคือจริงๆปกติโดยมากชาวสวนเนี่ยถ้าทุเรียนปีแรกเขาจะทำสารเพื่อเพื่อเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
กระตุ้น
กระตุ้นการเปิดตาดอกเพื่อให้ดอกมันออกเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ อือฮึ ค่ะ
ทุเรียนถ้ามีตาดอกเนี่ยมันจะออกดอกออกตาดอกเดิมๆตลอดไปนะครับแต่ว่าของพี่เขาเนี่ยคือเป็นทุเรียนสาว
ค่ะ ค่ะอืม
ยังไม่เคยออก
คือ
อ๋
เราเราบอกว่าถ้า
จ้ะ
อ
เกิดว่าเราใช้คู่หูเนี่ยเพราะเรามั่นใจในคู่หูว่าคู่หูเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสิบสามธาตุหลัก
ค่ะ
นะครับก็บอกว่าพี่เขาใช้ตามนี้ตามสูตรนะเราจะจัดสูตรให้แล้วก็ในการสะสมอาหารในการกระตุ้นการเปิดตาดอก แล้วก็กระตุ้นการออกดอกนะครับปีนี้นะครับทุเรียนที่จังหวัดตราดเนี่ยมีปัญหาเยอะคือเนื่องจากดินฟ้าอากาศเนาะอากาศแปรปรวนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
หลายๆสวนออกรุ่นแรกๆมันเนี่ยดอกจะแห้ง
อืม
แต่ของพี่เขานะครับได้ใช้คู่หูตลอดครับในการสะสมอาหารในการเปิดตาดอกในการบำรุงนะครับมันออกดอกดีมากนะฮะดอกดกมากดอกเยอะมากต้องตัดดอกทิ้งครับนะฮะ
อืม อืม
ต้องตัดดอกทิ้งแต่สวนอื่นเนี่ยครับไม่ค่อยมีกันนะครับนี่คือความ
ค่ะ
จ้ะ
แตกต่างแล้ว
ค่ะ
จากการใช้คู่หู
แล้วก่อนที่จะเริ่มใช้เลยเนี่ย <coughs> หมายถึงว่าพี่ใช้กับมังคุด
จ้ะ
แล้วก็มาลองใช้กับตัวนี้ด้วยแต่ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
จ้ะ ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อ่า
พอเริ่มฉีดเวอร์แพนคู่หูไคโตซานนี่ประมาณสองครั้ง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
การเปลี่ยนของใบคือเขียวเข้ม
อืม
ดำมัน เปลี่ยนไปเลยค่ะจากที่ใบเหลืองๆ
คือเดิมทีแสดงว่าทุเรียนของของของพี่วิงนี่มีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมเดิมที
มันมีค่ะเพราะว่าเหมือนขาดสารอาหารพอฉีดของคู่หูก็จะแตกใบอ่อน
อ๋อ
แล้วก็ใบก็จะเขียวเข้มดำ
เริ่มต้นให้ราดดินก่อน
อืม อ๋อ
ครับ
จ้ะ
วิธีวิธีดูแล
ต้องราดดินก่อนครับราดดินเพื่อในการปรับสภาพดิน
ค่ะ การใช้ครั้งแรกเลยก็คือให้
ครับ
จ้ะ
ราดดินใช่ไหมคะ
ต้องให้ราดดินก่อนปรับสภาพดินกระตุ้นรากก่อนครับนะเพราะในดินเนี่ยมันจะมีสารอาหารที่มันตกค้างเยอะ
อืม
แล้วก็ในคู่หูเนี่ยมันจะมีตัวปรับสภาพดินปรับสภาพน้ำแล้วก็จะไปบล็อกเชื้อราได้
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ไปกระตุ้นให้ราก
อ่า
อ่อนเกิดการทำงาน เพราะงั้นมันถึงดูดอาหารได้ดีขึ้นแล้วเราก็พ่นทางใบช่วยด้วยครับ
ใช่จ้ะ
ใบก็เลยมันมาสวยมาเร็วขึ้นนะครับ
อืม
จะเห็นว่าตัวนี้ครับทุเรียนตัวนี้เข้าสู่ แปดสิบ วันแล้ว
ค่ะ
แปดสิบ วัน เก้าสิบ วันเนี่ยคือใบยังสวยอยู่เลยนะครับนะ
อืม
และข้อสำคัญคือใช้คู่หูมาตลอดเนี่ยครับ
ค่ะ
ช่วงรัดอ่อนเนี่ยธรรมดาทุเรียนจะทิ้งลูก
ค่ะ
นะครับ เพราะเขาจะเอาอาหารจากลูกจากต้นเนี่ยไปเลี้ยงใบ แล้วก็จะทิ้งลูกสลัดลูกแต่ของเราใช้คู่หูฉีดปุ๊บเนี่ยไม่ค่อยทิ้งลูกครับ
คืออันนี้ก็คือผ่านการรัดอ่อนแล้วใช่ไหมคะ
ผ่านแล้วค่ะ
รัดแล้วครับ
ปกติเวลาเขารัดอ่อนเขาจะรัดช่วงลูกขนาดไหนอะคะ ลูก
ไข่ไก่ค่ะ
ไข่ไก่ใช่ไหมคะ
กับกระป๋องนม
อืม
จ้ะ
ก็คือจะร่วงไม่ร่วงก็ช่วงนี้แหละใช่ไหมคะ
ช่วงนี้แหละค่ะใช่ค่ะ
<laughs> จะไปต่อได้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วอัตราส่วนในการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูเนี่ยค่ะ กับน้ำ
จ้ะ
ผสม
ช่วงสะสมอาหารก็เหมือนเดิมค่ะไคโตซานหนึ่งขวด
ยังไงคะ ค่ะ
กับหนึ่งซองน้ำพันลิตรค่ะ
ค่ะ ก็ฉีดพ่น
แล้ว ฉีดพ่นทุกเจ็ดวันค่ะเหมือนกันกับมังคุดเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โห พี่เขามีระเบียบมากเลยนะการใช้เนาะ
จ้ะ
ครับ
เจ็ดวันเจ็ดวัน ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่เจ็ดวันเนี่ยจริงๆแล้วมันมันค่อนข้างยากอยู่นะคะ
จ้ะ
เวลาเนาะแล้วก็มีหลายแปลงด้วย
จ้ะ
ก็คือทุกเจ็ดวันเลยตอนนี้พอเรื่องของเปิดตาดอกละ
ทุกเจ็ดวัน พอเปิดตาดอกปุ๊บก็โทรหาอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์ใบสมบูรณ์แล้วนะ
อ่ะ
อากาศก็กระทบเย็นแล้วฉีดยังไงต่อในการเปิดตาดอกหนูไม่อยากทำสารจ้ะอาจารย์ก็บอกว่าหนึ่งขวดกับ
อืม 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 ค่ะ
สองซอง
สองซองหนึ่งขวดสองซอง
จ้ะ ฉีดใต้ท้องกิ่งค่ะ
ค่ะ
เปิดตาดอก
ในทรงพุ่มครับ
อ่า
ฉีดในทรงพุ่มกับใต้ท้องกิ่งแล้วก็งดให้น้ำสี่วัน
อ่า อืม
พอวันที่ห้าอัดน้ำเลยค่ะหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
สามวันผ่านไปก็คือปิมาเลยค่ะ
โอ้
จ้ะแล้วก็ดอกเพียบ
ไวเลย แล้ว แล้วอันนี้ก็คือเป็นดอกเลยใช่ไหมคะ
เป็นดอกเลยค่ะ
ไม่เปลี่ยนแบบเป็นสภาพเลยใช่ไหมคะไม่เปลี่ยนเป็นใบ
ไม่มีเป็นใบค่ะเพราะเราให้น้ำอย่าให้น้ำออกนอกทรงพุ่มจ้ะ
อ๋อจริงๆแล้วทำสวนนี่ก็เทคนิคเยอะนะคะเนาะ
จะมีเทคนิคถ้านอกทรงพุ่มดอกก็จะกลายเป็นใบอ่อน
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
แล้วตอนนี้พอเป็นดอกแล้วช่วงที่แต่ละช่วงแต่ละช่วงเป็นยังไงคะใช้เหมือนเดิมไหมคะหรือว่า
จ้ะ เหมือนเดิมค่ะอาจารย์ก็บอกว่าฉีดทุกเจ็ดวันนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใต้ทรงพุ่มใต้ท้องกิ่ง
ก็คือ
ดอกก็เจริญ
น้ำพันลิตร
จ้ะเหมือนเดิม
หนึ่งชุด
ครับ
จ้ะ
หนึ่งหนึ่งขวดหนึ่งซองต่อน้ำพันลิตรก็คือใช้ฉีดหมดเลยทั้งใบด้วยทั้งอะไรด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ ช่วงที่ดึงดึงดอกทำดอกนี่ต้องสองซองค่ะ
ช่วงที่เป็นไข่ปลาตาปูเนี่ย
อ๋อ
จ้ะ
อ่า
อ่ามันจะเป็นต้องใช้
หนึ่งขวดสองซอง
ตอนนี้ตอนที่เราดึงดอกเนี่ยเอ่อหมายถึงว่าเราใช้กี่กี่ครั้งคะ
ทุกเจ็ดวันค่ะใช้เลื่อยมาเลยค่ะ
อุ้ยเหรอ
ก็ประมาณคือถ้าหลักๆคือถ้าหนักๆคือก็ประมาณหกครั้ง
จ้ะ
อ๋อ
หกอาทิตย์นะครับ
จนกว่าให้มันออกมาให้ให้เห็นแบบชัดๆเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ชัดเจนไปเลยค่ะจ้ะ
คือเขาเรียกอะไรสะสม
ครับสะสม
จ้ะ
สะสมอาหาร
มาตั้งเริ่มทำทำใบมาเลยครับนะ
จ้ะ
อ๋อก็คือประมาณหกครั้งได้
ครับ
จ้ะ
ก็คือ
หกครั้งเต็มที่เลยครับ
สองซองหนึ่งขวดต่อน้ำพันลิตรใช่ไหมคะแล้วก็ฉีดใต้ท้องกิ่งแล้วก็ต้น
จ้ะ ค่ะ จ้ะ ต้น
ต้นด้วยฉีดมาเลยอ๋อแล้วก็จากที่จากวันนั้นจนวันนี้กี่วันแล้วคะเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย
จ้ะ อันนี้เข้าแปดสิบวันแล้วค่ะ
เข้าแปดสิบวันแล้ว
จ้ะ
แล้วก็แต่งไหมคะดอก
ต้องแต่งออกค่ะ ไม่มีสลัดไม่มีร่วง
เยอะ
อ๋อไม่ร่วงเลยใช่ไหมคะ
ขั้วเหนียวจริงต้องแต่งออก
แต่งแต่งดอกสามรอบค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเยอะมาก
อ๋อ แต่ก็คือจำนวนปริมาณนี้ก็คือโอเคแล้วใช่ไหมคะ
โอเคค่ะดูแล้วแต่ต้นอย่างนี้ก็หนูก็จะอยู่ประมาณยี่สิบลูก
ก็คือ ค่ะ ยี่อ่ายี่สิบลูกต่อต้น
จ้ะถ้าต้นใหญ่หน่อยก็จะเป็นสามสิบสี่สิบ
ก็ต้นประมาณเนี่ยประมาณสามนิ้วกว่าๆครับเนี่ยต้นเล็กมากเลย
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ แล้ว
<laughs> แต่ลูกเยอะ
และที่สำคัญคือปีแรกเนาะ
<laughs> ลูกดก
ปีแรก
อันนี้คือทุเรียนห้าปีแล้วก็ให้ลูกปีแรก
ครับ
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าจะเห็นว่า
ไม่มีโบเค
ใช่ไม่มีโบเคแล้วก็ทรงค่อนข้างที่จะสวยเนาะ
จ้ะ
คือภูเนี่ยดูเต็มนะคะ
จ้ะ
คือทรงสวยสีสวยผิวสวยหนามสวยครับ
ค่ะ
ใบก็สวย
แล้วตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูแล้วหญิงเกษตรใช้ยังคะ
จ้ะ
ใช่ครับ
หญิงเกษตรใช้ค่ะ
อ่ายังไงคะใส่ยังไงคะหญิงเกษตร
จ้ะ ก็ใส่ช่วงทำใบนะคะสิบทุกสิบห้าวันเหมือนมังคุด
ค่ะ อ่าทุกสิบห้าวัน
จ้ะ จ้ะแล้วพอ
กี่กิโลคะ
ต้นทุเรียนเล็กหนูใช้ประมาณต้นละหนึ่งกิโล
ประมาณต้นละหนึ่งกิโลก็จะใช้อ่าช่วงทำใบ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะแล้วหลังจากที่เขาออกดอกแล้วเราได้ใช้อีกไหมคะปกติ
ออก ออกดอกแล้วเราจะยังไม่ใช้
เราเน้นเน้น
ค่ะ
จ้ะ
ตัวฉีดพ่นเป็นหลัก
อ่า
แล้วเน้นตัวฉีดพ่นแต่พอลูกขึ้นลูกแล้ว
ค่ะ
ลูกเริ่มสร้างเม็ดเราก็ต้องใส่
อ๋อก็ต้องใช้ทางดินช่วย
ต่อ จ้ะ
ช่วง
ใช่ไหมคะแล้วก็ทางใบก็ยังคงใช้อยู่ทุกเจ็ดวัน
ทางใบก็ใช้อยู่ทุกเจ็ดวัน
ช่วงเขาหกสิบวันก็ต้องใช้
เหมือนเดิม
จ้ะ
ปุ๋ยเม็ดช่วย
อ๋อ อ๋อ
จ้ะ
คือจะต้องมีระยะเวลาเนาะหก
ครับ
จ้ะ
สิบวันกี่วันก็คือต้อง
จ้ะ
ครับ
ต้องอันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นเป๊ะเลยใช่ไหม
ต้องเป๊ะ จ้ะปฏิทินนี่ต้องเป๊ะเลย
เพราะปุ๋ยหญิงเกษตรเนี่ยนะครับหญิงปุ๋ยหญิงเกษตรเนี่ยเขาจะมีธาตุอาหารรวมใช่ไหมครับเพราะงั้นการตั้งทรงเนี่ยยืดลูกตั้งทรงเนี่ยมันจะสวยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เพราะช่วงตั้งแต่เริ่มเป็น ไข่นกกระทา
เบ่งพูเนาะ
ค่ะ
ไข่ไก่เข้าสู่ช่วงนี้ครับมันต้องการธาตุอาหารเยอะเพราะงั้นลูกจะสวย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้ก็คือฉีดพ่นลูกอย่างเดียวเลยอาจารย์
ทรงจะสวย ครับผม
จ้ะพ่นลูกค่ะ
ก็คือไม่เน้นใบละ
ไม่เน้น
ไม่เน้น
แต่
ใบ
ใบครับ
ว่าใบก็ยังสวยอยู่เนาะ
จ้ะ
แสดงก็พ่นมาเยอะ <laughs> อันนี้ต้องบอกว่าสะสม
สะสมไว้อยู่
สะสมอาหารทุกเจ็ดวันทุกเจ็ดวันมา
อ่าครับเนี่ยครับ
จ้ะ
เรื่อยๆอ่า
ผมว่าตัดลูกปีนี้นะทำใบต่อได้เลยครับเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
จ้ะไม่มีโสม
เพราะ ใช่ใบคือเขาเรียกอะไรใบไม่หลับใช่ไหม
ครับ
ใบไม่หลับ
ก็คือใบยังสวย
จ้ะ
ที่นี่เรื่องจริงนะครับทุเรียนนะทั่วๆไปเนี่ยสามโมงสี่โมงเนี่ยใบจะตกกันนะ
ค่ะแล้ว ค่ะ อ่า
จ้ะ
แต่ที่นี่นะมืดมาก็ยังตั้งเหมือนเดิมอะครับนะ
ไม่มี
อ๋อคือไม่หลับไม่นอนแล้วทุเรียนเออตื่นเต้นใช่ไหม alert มากค่ะ
ไม่หลับไม่นอนครับแข็งแรงมากเลย แข็งแรงมากเลยนะ
ทุเรียนที่นี่แล้วก็อ่าแล้วตอนนี้เรื่องของโรคต่างๆแมลงเป็นยังไงบ้างคะที่ที่ตั้งแต่ใช้ที่ผ่านมา
แมลงก็ น้อยลงค่ะ
อืม
จ้ะจากที่ฉีดทุเรียนเขาบอกว่า ยาเพี้ยต้องเปลี่ยน ฉีดสองครั้งต้องเปลี่ยนยี่ห้อฉีดสองครั้งต้องเปลี่ยนยี่ห้อ
ค่ะ กลัวดื้อกลัวมันดื้อใช่ไหมคะกลัว
กลัวดื้อกลัวเพี้ยดื้อ
กลัวกลัวเพี้ยมันดื้ออ่า
แต่หนู ซื้อยาเพี้ยยกลังหนูใช้ยาวเลยไม่ได้เปลี่ยน
ค่ะ
ก็ไม่มีเพี้ยอะไรมาวุ่นวายเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีเพี้ยไม่มีหนอนทุกต้นท้าดูได้เลยค่ะ
อืมแต่ด้วยด้วยที่เราเห็นด้วยตาเราเนี่ยก็คือว่าเราก็บอกว่าต้นมันสวย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ที่สำคัญไม่ว่าจะใบหรือจะลูกเนาะ
จ้ะ
ก็ไม่เห็นเป็นโรคเลยเนาะ
ไม่มีเลยค่ะ
ทุเรียนสวนนี้ไม่มีไม่มีหนอนไม่มีราดำนะครับดูได้เลยครับเนี่ย
จ้ะ ลาดำก็ไม่มีหนอน
อ่า
ลูกจะสวยมากปกติทุเรียนเข้าแปดสิบวันเก้าสิบวันเนี่ยราจะลงแล้วนะครับนะฮะเพราะว่า
ไม่มี จ้ะ
อ๋อ
คือเกิดจากเพี้ยแป้งมั่งราดำมั่งแต่ทุกทุกลูกที่สวนไม่มีนะครับ
ไม่มีเลย
นี่นับดูได้กี่พันลูกนะครับสวนนี้
สามพันกว่าจ้ะ
สามพันกว่าสองร้อยร้อยกว่าต้นเองนะ
จ้ะ
ร้อยเท่าไหร่นะร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบต้น
ร้อยหกสิบต้นที่ที่มีลูกใช่ไหมคะ
สามพันกว่าต้น ครับ
จ้ะ
ก็คือประมาณสามพันลูก
สามพันกว่าจ้ะ
กว่า
สามพันกว่าเออก็ไปบวกลบคูณหารเนาะ
ก็เรากี่ตันไม่รู้
ใช่ค่ะ
ประมาณสามพันสี่ร้อยกว่าลูก
เนี่ย
จ้ะ
ตอนนี้ใช้คู่หูใช้สามเกลออย่างเดียวหรือว่า
จ้ะ
เราต้องใช้อย่างอื่นควบคู่ไปด้วยคะอย่างเช่นฮอร์โมนหรืออะไรเงี้ยตามที่เขาใช้กัน
ไม่เคยใช้ค่ะใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างเดียว
อ่า ก็คือตอนนี้ก็พยายามลดการใช้
สามเกลอเวอร์แพน
ลดการใช้เคมีให้น้อยลง
ลด ลดเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
จ้ะใช้แค่ยาฆ่าแมลงอย่างเดียว
ซึ่งมันจำเป็นอยู่แล้วเนาะยาฆ่าแมลง
จ้ะมัน
ก็จะ
ใช่ไหมคะ
จำเป็น
มียาหนอนยาลา
แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามียาฆ่าแมลงชีวภาพค่อยว่ากันเนาะ
ยาเพลี้ย
จ้ะ
สามอย่าง
ค่อยว่ากันใช่ค่ะแล้วก็ก็คือปกติแล้วนะคะทุเรียนสาวเนี่ยปีแรกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีทั้งเข้ทั้งโบ้เท่าที่เราเคยเห็นกันหรือในอดีตที่ทำสวนมาแต่ที่สวนนี้จะบอกว่าขอบอกเลยค่ะว่าไม่มีนะคะจะลูกสวย
จ้ะ จ้ะ ลูกเดียวก็ยังไม่เจอ
แต่ท่านรองครับ
ค่ะ
คือต้องบอกด้วยว่าถ้าเกิดชาวสวนเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีวินัย
อ่า
บางคนใช้คู่หูเนี่ยแต่ใช้ไม่ถูกต้องไม่ตรงระยะเวลาก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ
อ่า เขาเรียกไม่สม่ำเสมอใช่ไหมคะ
ใช่ครับนะจะมี
ใช่
อ่า
คนใช้ถูกใช้ดี
จ้ะ
บางคนใช้ไม่ดีบางคนใช้ดีก็คืออยู่ที่วินัยของเจ้าของสวนด้วยใช่ครับนะ
อ่า ไม่สม่ำเสมอไม่ต่อเนื่องอ่าอันนี้
จ้ะ
อ่าปัญหานี้เยอะปัญหานี้เยอะ
ก็ก็เป็นเหตุอ๋อ
ใช่
ครับนะฮะเพราะว่าขอให้ใช้เหมือนพี่เขาเนี่ยคือตั้งใจใช้ให้มันให้มันครบ
เหมือนเราอ่ะ
หรือไม่ใช้แล้วก็ลังเลใช่ไหม
โดสนะครับ ใช่ครับ
ใช่
ใช้ตัวนี้นิดนึงไปตัวนี้ตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
นะบางคนเหครับ
ใช่จ้ะ
บางทีจะคิด
อ๋อ
เราต้องคิดว่าเหมือนเราไง
ว่าเฮ้ย
อ๋อ
เรากินข้าวอ่ะเช้ามาเราก็หิวแล้วอ่ะ
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมพี่
อ๋ออ๋อ
กลางวันเราก็ต้องกินเย็นเราก็ต้องกิน
อ่า
ทุเรียนก็เหมือนกัน
บางคนมา
จ้ะ
อืม
ใช้คู่หูเพื่ออยากจะลองนะครับ
คืออย่าผิดเวลาใช่ไหม
ใช่จ้ะ
บางคนมาใช้เพื่ออยากจะลองใช้พ่นทีสองทีเฮ้ยไม่เห็นได้ผลเลยอ่ะเปลี่ยน
ค่ะ อ่า
ก็ไม่เอาละ
แล้วก็มาบอกว่าไม่ดีอะไรเงี้ยครับนะ
จ้ะ
อ่าพูดถึงว่าใช้พ่นของทีแล้วไม่เห็นได้ผลกี่วันคะถึงเห็นผลว่ามันดีขึ้นเปลี่ยนแปลงจากที่เป็นอยู่เดิม
หนูฉีดพ่นสองครั้งหนูก็เห็นผลแล้วค่ะ
ๆค่ะ สองครั้งก็คือสิบสี่วัน
ใช่ค่ะ
เจ็ดวันแล้วก็เจ็ดวันใช่ไหมคะ
จ้ะ
ใช่ครับ
ก็คือเราก็เห็นผลละในเรื่องของการใช้เพราะหลายๆคนอ่ะดูแล้วแบบอืม
ใช่ค่ะ จ้ะ บางคนเห็นผลก็จะหยุดไงคะว่าเออโอเคมันดีละ
อ๋อดีละดีละ
พอละอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ดีแล้วแล้วก็ไปใช้อย่างอื่นต่อ
มันต้องต่อยอดไปเรื่อยๆจ้ะ
อ๋อ
ครับ
จ้ะ
เออแต่ว่าอันนี้ก็คืออย่างพี่วิงก็มีวินัยในการใช้ก็คือคือคนเราเวลามันต้องลองมันต้องลองให้สุดๆเนาะ
จ้ะ
ครับ
สุด
แล้วก็ให้ต้นไม้บอกเราเองใช่ไหม
ครับ
ๆจ้ะใช่
คะอย่างนั้น
แล้วหลายๆคนนะ
ค่ะ
อืม
ครับใช้คู่หูเนี่ยบางทีจะไปรักษาต้นป่วยรักษาโรคคือมันผิดวิธีนะครับนะจริงๆเราใช้คู่หูเพื่อการบำรุงนะครับเพราะงั้นหลักการก็คือบำรุงฟื้นฟูให้มันออกดอก
อืม อ่าค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ออกผลไม่ใช่ไปรักษาต้นป่วยต้นเน่าแต่ถ้าเกิดใช้แล้วมันหายคือมันถือว่าฟุกใช่ไหมครับจ
อ๋อ อ่า
ใช่
ริงๆครับนะเพราะ
ค่ะ
วันนี้ต้องใช้ให้ถูกหลักการด้วยเพราะบางคนอาจจะไม่เข้าใจไง
ถ้าป่วยก็ต้องใช้ยารักษาใช่ไหมอย่าง
ครับ ใช่ครับต้องมี
ใช่ค่ะ
นั้นอ่า
ตัวร่วมด้วยครับ
จ้ะ
ใช่ของเรามันก็จะเป็นตัวที่ช่วยก็คือทำให้การใช้ยาดีขึ้น
อ่าครับผม
ใช้
ครับ
แล้วก็ทำให้ต้นไม้
ยาดีขึ้นไม่ป่วยสมบูรณ์จ้ะ
สมบูรณ์เร็วขึ้นใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องใช้สะสมหรือว่าดูแลต้นเขาไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้เขาป่วยเนาะ
ครับ
จ้ะ
จริงๆแล้วอันนี้คือการใช้ที่ว่าถูกต้อง
แต่ใช้มันนานๆมันจะสร้างภูมิคุ้มกันของมันเองครับต้นไม้
ใช่ค่ะ
อ่า
ครับจะแข็งแรงถ้ามาโรคแมลงจะไม่ยุ่งอยู่แล้วถ้าต้นไม้แข็งแรงมันกัดไม่เข้ามันแทะไม่ได้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็จริงๆได้ได้คาดไหมพี่วิงได้คาดผลไหมคะว่ามันจะต้องได้อย่างที่เราเห็นลูกมันจะต้องเป็นอย่างนี้หรือจำนวนลูกเท่านี้หรือคิดยังไงคะก่อนที่มันจะ
คิดว่า
ให้ผลผลิตอะคิดว่าปีแรกอะคิดว่า
ปีแรกคิดว่าตั้งไว้ว่าพันกว่าลูกก็ดีแล้ว
อ๋อ
ปีแรกออกลูกปีแรกมีแต่คนพูดว่า
อืม
ต้นนึงไม่น่าเกินสิบลูกเขาว่าอย่างนี้เพราะมันไม่มีตาดอกเขาว่า
อ่า ความเชื่อเดิมๆเราเนาะ อ๋อ
มันจะไปเอาที่ไหนมาออกก็ทุเรียนสาวเขาว่าอย่างนี้
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
สิบกว่าลูกมึงก็รู้แล้วเขาว่าอย่างนี้
<laughs> พูด
<laughs> พอเรา
พูดสะท้อนเนี่ย
<laughs> พอ
อ่า
มีมีผู้หวังดีเยอะมากเลย
เราทำพ่นคู่หูผู้หวังดีเยอะมาก
อ่าเออเออ
เราก็ไม่ได้เชื่อใครหรอกเราเชื่ออาจารย์เราทำตามอาจารย์บอกเลย
อ่า
เป็นไงพึบทุกคน
อ่า
มีแต่คนเข้าสวนค่ะ
มีจะมาดูใช่ไหม
คนมาดู
มาดู
อ่า
เยอะนะครับมาดูสวนเยอะมากเลย
มาดูเยอะมาก
จริงๆต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันต้องควบคู่กับเทคนิค
จ้ะ
วิธีการด้วยเพราะว่าจะบอกว่าเฮ้ยใช้คู่หูอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็มีลุ่มไม่ใช่นะ
ใช่จ้ะ
ใช่ครับ
มันต้องดูทั้งน้ำต้องดูทั้งอากาศใช่ไหมคะต้องดูอะไรหลายๆอย่างคือ
มีเทคนิค จ้ะใช่จ้ะ แล้วก็ต้องมีวินัยเหมือนอาจารย์บอกแหละ
เอ่อต้องมีวินัยและใช้ต่อเนื่องค่ะแล้วก็แต่ก็ยังมีอีกค่ะหลายๆคนที่แบบอย่างที่พี่วิงบอกกันแล้วว่าปีแรกเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
โอ้โหมันก็ไม่ค่อยจะกล้าเสี่ยงนะ
จ้ะ
บางคนก็ต้องรอให้แบบผลผลิตผ่านไปแล้วถึงจะเริ่มใช้ได้แต่จริงๆมันเป็นอย่างนั้นไหมคะอ่ะถามอาจารย์ดีกว่าจริงๆแล้วใช่ไหม
ใช่
คือต้นไม้นะครับนะเขาต้องการอาหารทุกระยะเวลาเลยนะครับจะเป็นช่วงทำใบช่วงทำดอกช่วงออกดอกช่วงออกออกลูกช่วงเบ่งลูกนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
นั้นต้องใช้อาหารหมดทุเรียนสาวๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วมีลูกปีแรกเนี่ยบางคนบอกเอาไว้เยอะเดี๋ยวก็ตาย
อืม
เดี๋ยวต้นก็โทรมนะครับ
อืม
ผมจะบอกให้นะครับว่าทุเรียนโทรมทุเรียนตายเนี่ยจากการมีลูกเยอะแล้วขาดสารอาหาร
อ่า
นั่นคือโทรมแน่ตายแน่นะครับเพราะฉะนั้นทุเรียนถ้าเกิดเขามีลูกเนี่ยต้องให้อาหารเยอะขึ้น
ค่ะ
ต้องพ่นให้ถี่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเวอร์แพนเนี่ยเราพ่นเข้าลูกเข้าขั้วได้เลยครับไม่ต้องไปรอใบไม่ต้องไปรอราก
อ่า อ่า ค่ะ
นะเพราะงั้นไม่ต้องใบสังเคราะห์แสงส่งอาหารเข้าไม่ต้องเราพ่นเข้าเลยเพราะของเราคือเป็นอนุภาคที่เล็กมาก
ค่ะ
มันสามารถพ่นแทรกซึมเข้าสู่ลูกสู่ขั้วได้เลยเพราะงั้นสารอาหารไม่ไม่ขาดแน่นอนครับเพราะงั้นทุเรียนกินอิ่ม
ค่ะ อ่า
เบ่งลูกขยายลูกได้ดีมากน้ำหนักดี
แล้วก็อย่างความ
สีก็เข้าไว
ความเชื่ออาจารย์ที่บอกว่าปีนี้ดกนะปีหน้าเดี๋ยวไม่มีลูก
ใช่ครับ
จริงปะ
ไม่จริงอะจ้ะ
<laughs> อันนี้อยากรู้ว่าตกลงมันจริงไหมเนี่
อ่า
หนูไม่เชื่อ
ยเออ
แล้วก็ทุเรียนสมัยเก่าใช่ไหมก็บอกว่าเจ็ดปีต้องมีลูกนะไม่ทันแล้วครับสมัยนี้
เหรอ เออใช่ ค่ะ ตอนนี้
ตอนนี้สามปีครึ่งเอาลูกแล้วครับ
สามปีครึ่งก็เอาลูกแต่ว่าปีนี้ดก ปีหน้าไม่ดกมัน
มันไม่จริงอะจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองให้ดู
มันขึ้นอยู่อ่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะลอง
อ่า
มาดูสวนนี้ต่อ
ให้ดู อ่าเดี๋ยวปีนี้ถ่ายรูปถ่ายไว้ก่อนปีนี้ดกนะแล้วปีหน้าจะดกอีกไหมครับนะ
อ๋อ อ่า พี่ พี่วิงบอกว่ามาชมสวนได้เลยปีนี้มาดูเสร็จแล้วนะเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวปีหน้ามาดูใหม่
ค่ะ
นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันใช่หรือไม่หรือว่ามันเป็นความเชื่อแค่นั้นเองใน
ครับ
ใช่ค่ะ
อดีต
ครับ
ใช่
ซึ่งอาจจะในในยุคก่อนอาจจะยังไม่เข้าใจหลายๆเรื่ององค์ประกอบของการทำสวนเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันมีทั้งดินใช่ไหมคะทั้งอากาศทั้งอะไรหลายๆอย่างแล้วก็น้ำด้วย
ครับ
จ้ะ
ซึ่งทุเรียนนี่ขาดน้ำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยน้ำท่วม
ทุเรียนขาดน้ำไม่ได้ น้ำท่วมก็ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ อันนี้เอาพี่วิงมังคุดกับทุเรียนอะไรดูแลยากกว่ากันอ่ะ
ทุเรียนค่ะ
โอ้ทุเรียนใช่ไหม
ทุเรียนนี่ลูกอ่อนเลยค่ะ
เหรอ
แต่มีคู่หูทำให้มีแรงผลักดันนะคะ
อ๋อ
โค่นยางเลยค่ะ ปลูกทุเรียนอีกสี่ร้อยกว่าต้นค่ะ
ตอน เกิดเกิดต้นเล็กใหม่อยู่แล้วด้านด้านนู้นใช่ไหมก็คือโค่นยางเลย
ฝั่งตรง
จาก
ใช่ไหม
ข้ามนะครับ
โค่นยางเลยค่ะ
ค่ะ
วางท่อเสร็จแล้ว
อ้าวทำไมถึงตัดสินใจโค่นอ่ะ
เพราะว่า
ยางมันให้ผลผลิตแล้วนี่
ยางให้ผลผลิตแต่ทำทุเรียนให้ผลผลิตมากกว่ายางค่ะ
ได้ตังค์
<laughs> ได้ตังค์เยอะกว่า
<laughs> ก็คืออันนี้แสดงว่าบวกลบคูณหารแล้ว
ใช่ครับ
จ้ะ
ยางสามปีไป
ใช่ค่ะ
สามปีครึ่งกับทุเรียนสามปีครึ่ง
ยาง ค่ะ
เอาง่ายๆครับ
อ่า
ทุเรียนเรา
ยาง
อ่าอ่า
จัดการบริหาร
ยางตันหนึ่งอ่ะกับทุเรียนตันผิดกันเยอะ
ค่ะ
จ้ะ
อ๋อ
แล้วทุเรียนเราจัดการบริหารทำเองได้
อ่า
ยางเราตัดคนเดียวไม่ไหว
ไม่ไหว
ถ้าเขาไม่ขยันเราก็ไม่ได้
อ๋อต้องคือต้องจ้างคนมากรีด
จ้ะ
แต่ไม่ใช่ยางไม่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดีนะครับ ยางก็ดีเผื่อใครไม่มีทุเรียนไงยางจะได้ขึ้นราคาแล้ว
ยางก็ดี อ๋อ ใช่ยางขึ้นละยา
เออ
จ้ะ
ยางเริ่มขึ้นแล้ว
เพราะงั้นเดี๋ยวงั้นก็ฝากว่าเอาคู่หูไปฉีดพ่นยางก็ได้นะ
ใช่ใช่เมื่อกี้
<laughs>
เมื่อกี้ที่สวนพี่วิง
จ้ะ
ครับครับ
ไงคะก็
จ้ะ
นะ
มียางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ก็จะได้เพิ่มเพิ่มคุณภาพน้ำยางแล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้ด้วย
เอาไปฉีดหน้ายางก็ได้ครับนะ ครับ
จ้ะ
เพิ่มน้ำยางมากขึ้นด้วย
เอาไปฉีดหน้ายางแล้ว
ค่ะ
ใช่
หน้ายางจะไม่ตายนึ่งแล้วน้ำยางจะออกดีขึ้นและกรีดก็จะง่ายด้วยเปลือกจะ
ใช่ เพราะ
จ้ะ
นิ่มนะ
ว่าที่สวนพี่วิงนี่มีครบ ยาง
<laughs>
ทุเรียนเงาะ
มังคุดเนาะ
มังคุดก็คือปลูกหมดเลยแล้วก็ตอนนี้ก็คือใช้กับทุกพืชผลเลยใช่ไหมคะ
ทุกพืชผลเลยค่ะ
ความมั่นใจอะค่ะพี่วิงพี่วิงคิดว่าการลดต้นทุนของพี่วิงเนี่ยแน่นอน
จ้ะ
วันนี้ก็คือไม่ต้องใช้หลายๆตัวละ
ไม่ต้องใช้หลายตัวจากที่เราเคยใช้ยาหกเจ็ดตัว
ค่ะ ค่ะ
ต่อน้ำหนึ่งพันลิตรตอนนี้ใช้แค่หนึ่งขวดหนึ่งซองจบ
ทุเรียนเล็กนี่ก็ต้องใช้หลายอย่างเหมือนกันเหรอคะใช้หลายตัวเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะจ้ะเพราะต้องมีธาตุอาหารหลายอย่างที่เราต้องซื้อมารวมกัน
อ๋อ ก็คือมันก็ไม่ต่างเนาะเพียงแต่ว่าทุเรียนใหญ่เนี่ยหรือทุเรียนที่ให้ผลแล้วมันก็จะไปเน้นในเรื่องของผลแทน
ไม่ต่าง ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเออรัดอ่อนเนี่ยเห็นใครๆก็บอกว่าของเราเนี่ยช่วยในเรื่องรัดอ่อนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ
ใช่ จ้ะ ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าพอรัดอ่อนวิธีการทำยังไงอะคะที่ผ่านมาที่มันรัดอ่อน
ไม่ฉีดฉีดใต้ท้องกิ่งค่ะทำให้ขั้วเหนียว
ค่ะ อ๋อเหรอไม่หลุดร่วง
ไม่หลุดร่วงง่าย จ้ะ
เท่ากับเติมอาหารด้วย
เติมอาหาร
ใช่คือเราเติมอาหารที่ลูกครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุเรียนรัดอ่อนเนี่ยเขาต้องการดึงอาหารจากลูกจากจากต้นเนี่ยไปเลี้ยงใบ
อ่า ค่ะ
เพราะนั้นเราเติมที่ลูกไว้เนี่ยธาตุอาหารมันพอครับ
ให้อาหารมันอยู่นี่เลย
อ่าครับถึงจะดึงไปก็ดึงไม่หมดครับลูกก็อยู่ครับ
อ๋ออ๋อ
ครับเป็นหลัก
แหม่มเคยได้ยินอย่างนี้ว่าเวลาที่มันรัดอ่อนอ่ะ
จ้ะ
เขาเรียกอะไรนะเขาจะกดใบอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอันนี้การกดใบนี่ จริงๆแล้วมันจำเป็นไหมคะอันนี้แหม่มถามดีกว่า
ถ้าไม่ได้ใช้คู่หูหนูว่าจำเป็นนะคะ
อ๋อ
จ้ะ เพราะว่าไม่ได้ใช้คู่หูนี่คือ
คือการกดใบคือไม่ให้เขาอ่อนนะคะไม่ให้ไม่ให้รัดอ่อน
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มันไม่ไม่ไม่ให้มันรัดไม่ให้มันรัดไม่ให้คือให้สภาพใบมันเสียไม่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 เติบโต
มันต้องดึงอาหารน่ะ จ้ะ ไม่ให้รัดอ่อนไม่ให้ใบอ่อน กลางมาปุ๊บก็จะแก่เลยค่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ยา
หรือว่าให้
อ๋อ
กดใบ
มันแก่ให้ไวที่สุด
จ้ะ
แต่พอใช้ผลิตภัณฑ์ตัวสามเกลอหรือคู่หูแล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องไม่ต้องไปกดใบมันก็คือปล่อยตามธรรมชาติให้
ไม่ต้อง ไม่ต้องค่ะ
ใช่ครับ
เขาไหลไปเลย
ใช่จ้ะ
แต่เราต้องเน้น
จ้ะ
ให้เขาผลัดเปลี่ยนใบไปเลยอ๋อ
ที่ลูก ครับให้เน้นที่ลูกครับ คือ
เติมอาหาร
เน้น
ที่ลูกครับ
เยอะๆ เพราะว่าเขาจะได้เขาดึงไปก็ไม่
ทุกเจ็ดวัน
ดึงไปก็ไม่
หมดนะ
จ้ะ
หมดแล้วครับอยู่ที่ลูกเหมือนเดิม
โอ้แต่อย่างว่าก็คงได้อาหารเยอะเพราะสะสมตั้งแต่แรกแล้วนะคะทุกเจ็ด
จ้ะ
ครับ
วันแล้วเอ่อด้วยด้วยวินัยในการใช้เนี่ยเจ็ดวันแล้วแล้วแถมยังตอนที่รัดอ่อนก็ใช้อีก
จ้ะ
นะคะใต้กิ่งหรือตามกิ่งต่างๆแล้วก็ลูกด้วยนะคะ
จ้ะ
การทำทุเรียนจะมีหลายสูตรครับบางคนก็ทำสูตรใบเล็กบางคนทำสูตรใบใหญ่เพราะงั้นมันไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ อ๋อ อ่า
มันยังมีสูตรเคมีสูตรอินทรีย์ไม่เหมือนกันครับนะ
ค่ะแต่ว่าในการใช้ก็คือให้มีคู่หูอยู่ด้วย
ใช่ครับ
จ้ะ
เนาะไม่ว่าจะ
นะ
จ้ะ
ทำแบบไหนก็แล้วแต่ใช่ไหมคะอ่าค่ะงั้นเดี๋ยวให้
ใช่จ้ะ
ก็เช่นเคยค่ะก็ต้องให้พี่วิงฝากกับชาวสวนทุเรียนแล้วตอนนี้เมื่อกี้ชาวสวนมังคุดแล้วอันนี้เป็นฝากกับชาวสวนทุเรียนบ้างค่ะว่าพี่วิงมีความมั่นใจขนาดไหนในการใช้แล้วก็ไอ้ที่เห็นลูกอยู่เนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
สามพัน กว่าลูก
จ้ะ
สามพัน กว่าลูกละกี่โลคะ
ลูกละสี่กิโลขึ้นค่ะ
ลูกละสี่กิโลขึ้นอันนี้ก็ต้องคำนวณเอาอีกแล้วเนาะ
จ้ะ
โลเท่าไหร่แล้วไม่รู้ตอนเนี้ย
สองร้อยสี่
สองร้อยยี่สิบสองร้อย
ดู
เนาะเมื่อวานอะ
สองร้อยสี่สิบบาท
ดู ดูราคา
เอบีสองร้อยสี่
อ๋อก็ดูราคา
เอ บีซี สองร้อยยี่
ถึงหน้าถึงว่าไงคะโค่นยางก็ไม่ไม่เสียเวลาหรอกค่ะสามปีครึ่ง
จ้ะ
<laughs> ก็มันคุ้มเนาะค่ะ
คุ้มค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวให้พี่เองฝากทั้งบ้านแล้วค่ะสำหรับเอ่อคนที่ยังกลัวๆกล้าๆสำหรับสวนทุเรียนแล้ว
จ้ะ
บางคนเราไปเจอตอนช่วงที่เขาเป็นลูกพอดี
จ้ะ
อย่างเงี้ย พี่เองช่วยบอกคนนี้ก็ได้ค่ะว่าใช้ได้เลยหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ อยากจะบอกเพื่อนๆชาวสวนนะคะใช้ได้เลยค่ะ
อ่า
สามเกลอเวอร์แพนค่ะเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกของการทำทุเรียนให้มีลูก แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูในคลิปนะคะทำแล้วไม่ผิดหวังค่ะเพราะว่า ใช้แล้วดี
ถ้าอยากจะมาดูก็ให้มาได้เลยเนาะ
ถ้าอยากดูมาได้เลยค่ะสวนอยู่ที่ห่วงพัฒนาหมู่แปดตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดจ้ะ
อ่ะนะอ่ะ น่ะให้มาดูได้เลยนะคะ
สวนพี่วิงนะคะ
สวนพี่วิงถ้าบอกได้สวนพี่วิงนี่เขาชี้มาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะแสดงว่าคนรู้จักเยอะมากเลยแถวเนี้ย
ค่ะเป็นที่โด่งดังค่ะเพราะว่าทุเรียนสาวมีลูกขนาดนี้
อ่า อ๋อเออตอนนี้ดังแล้วใช่ไหมมี
<laughs> ดัง
ดังครับดัง
คนมาเที่ยวอ๋อ
ค่ะมีแต่คนเข้ามาดูค่ะ
มีแต่คนล่ำลือแล้วว่าสวนยายวิงทุเรียนสวยจังเลย
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
แล้วอย่าลืมบอกเขาด้วยนะคะอย่าลืมให้เขาใช้ด้วยนะอืมและสินค้าเรานะพี่วิงถ้าวันนี้เราใช้ไม่ดีเราก็สามารถใช้แล้วไม่เห็นผลใช้ไม่ดีเราก็คืนเงินนะคะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
สินค้าเรารับประกันความพอใจเนาะ
จ้ะ
อาจารย์ฝากอีกค่ะสำหรับ
ครับสำหรับพี่น้องชาวสวนทุเรียนครับที่ดูคลิปนี้อยู่หรือว่าเคยรู้จักคู่หูมาแล้วนะครับยังไม่เคยลองใช้ใช้ได้เลยนะครับนะฮะช่วงไหนก็ใช้ได้ครับนะฮะไม่ต้องไปรอว่าต้องรอทำบงทำใบครับช่วงไหนก็ใช้ได้ครับใช้แล้วดีนะครับใช้แล้วมี
ชาวสวนทุเรียน อืม
ผลผลิตเพิ่มขึ้นใช้แล้วต้นไม้นะครับไม่ป่วยไม่โทรมนะครับอันนี้คือข้อดีเป็นของแถมให้นะครับ
ค่ะ
แล้วข้อสำคัญคือออกลูกออกผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ
อืม
นะครับ
นิดนึงค่ะเดี๋ยวถามอาจารย์ก็ได้ว่าอย่างกรณีที่เราไปเจอสวนทุเรียนที่มีลูกแล้วอ่ะ
ครับ
บางคนเขาก็บอกว่ามันมีลูกอยู่ไม่กล้าใช้กลัวร่วงกลัวลูกเขาจะมีปัญหาดังนั้นเนี่ยของเรามันช่วยอะไรเกี่ยวกับลูกได้บ้างคะ
คือช่วงนี้ครับถ้าเกิดต้องการต้องการจะให้ทุเรียนมันโตเร็วนะครับต้องการจะให้
ค่ะ ค่ะ
สีมันเข้าไว
ขยายภูสีเข้าไว
นะครับในการเบ่งลูกขยายพู ช่วงทุเรียนเข้าสู่ช่วง เจ็ดสิบวันถึงถึงถึงเก้าสิบวันร้อยวันเนี่ยเขาต้องการอาหารเยอะมากของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การฉีดพ่นมันจะเร็วกว่าทางดินเพราะมันเป็นฉีดปุ๊บมันเข้าเลยนะครับผลไม้เอาไปใช้ได้เลยเพราะงั้นทุเรียนฉีดช่วงนี้ลูกจะใหญ่ไวจะโตไวแล้วข้อสำคัญคือผิวจะสวยนะครับนะสีจะเข้าไวน้ำหนักดีด้วยนะครับเพราะงั้นแล้วข้อสำคัญคือใช้ประหยัดมากนะครับหนึ่งขวดหนึ่งซองเนี่ยผสมน้ำได้หนึ่งพันลิตรครับฉีดไปได้เลยครับนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ถึงพันบาท
อ๋อ
<laughs> นี่ครับถูกมากเลย
งั้น เดี๋ยวหมายถึงว่าซื้อโปรโมชั่นด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับนะฮะ
และที่สำคัญก็คือว่าถ้าเอ่อตอนนี้ที่ที่เราใช้อยู่แล้วก็ตอนนี้แปดสิบวันละ
จ้ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวอีกกี่วันสี่สิบถึงไหมเนาะ
ไม่ถึงครับก็
อ่
ไม่ถึง
ประมาณร้
า
ค่ะ
อยวันก็ตัดแล้วครับ
ถ้าสมมติร้อยวันเราได้มีโอกาสมาถ่ายทำอีกครั้งนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพไปฝากเลยตอนที่ตัดนะพี่วิงอย่าลืมบอกนะคะอาจารย์อย่าลืม
ค่ะ จ้ะ
ครับ
บอกนะเผื่อเรามาเก็บภาพกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ว่าน้ำหนักที่ได้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
ลูกหนึ่งที่เราเห็นด้วยสายตาว่ามันสี่กิโลเนี่ยมันใช่ไหมสี่กิโล
ใช่ครับ
จ้ะ
หรือมันสามารถทำน้ำหนักได้มากขึ้น
ครับ
จ้ะ
กว่านั้นหรือเปล่านะคะเพราะว่าของเรามันจะช่วยในเรื่องของน้ำหนักด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็การใช้คู่หูนะคะหรือสามเกลอเวอร์แพนทั้งทางปุ๋ยเม็ดทางดินด้วยเนี่ยจริงๆอยากจะบอกว่าคือทุกท่านที่เห็นหรือว่าฟังพวกเราอยู่ตรงเนี้ยคือไม่ต้องเชื่อก็ได้ค่ะอาจารย์
จ้ะ
ครับ
ไม่ต้องเชื่อเรานะพี่วิง
ไม่ต้องเชื่อ
ใช่
แต่ว่าต้นไม้
ทดลองเลย
ใช้เลยเนาะ
จ้ะใช้เลยมีวินัย
<laughs> ต้นไม้มันฟ้องเอง
แต่ต้องใช้ให้เต็มที่นะคะไม่ใช่
ใช้ให้มีวินัย จ้ะ
อ่าใช่ใช้ให้เต็มที่
จ้ะ แล้วจะเห็นผล
ใช่ค่ะแล้วก็ให้ต้นไม้เนาะต้นไม้เนี่ยบอกเลย
จ้ะ จ้ะ
ใช่ครับ
พอเราเข้ามาปั๊บเขาก็จะบอกลูกเขาก็บอกเรานะเนี่ยว่าเฮ้ยโอเคมากเลยนะอ่าลูกก็สวยนะคะ
บอกเลย จ้ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เวอร์แพนนะคะช่วยเกษตรกรก็คือช่วยที่จะสามารถช่วยลดต้นทุนได้เพิ่มผลผลิตนะคะแล้วก็ไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยของเราก็จะได้ยั่งยืนสืบไปค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วิงอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
ที่เปิดสวนให้เราเข้ามาเยี่ยมนะคะและก็หลายๆท่านถ้าอยากจะเห็นนะคะว่าสวนเนี้ยมันจริงหรือเปล่านะที่ถ่ายออกไปภาพมันสวยๆเนี่ย
จ้ะ
มันของจริงหรือไม่สามารถเข้ามาดูที่สวนพี่วิงได้ค่ะ
ค่ะจ้ะ
บ้านห่วงพัฒนานะคะ
จ้ะ
เขาสมิงจังหวัดตราดนะคะแล้วก็วันนี้ยังไงก็จะขอลาทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะว่ารองลุยสวนจะพาไปเที่ยวที่สวนอะไรแล้วก็อยู่ที่ไหนเดี๋ยวพบกันค่ะบ๊ายบาย